สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายพี่น้อง วันที่ 10 ตุลาคม 2567 นะคะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะ เป็นการจอเด่นวิ่งลูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปด้วยค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 9 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 9 จะให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นรอบบ่าย 7 และ 6 รอบเช้ามา 8 7 0 1 6 นะคะ ทุกคนเด่นมา 0 เข้าคู่ 0 7 7 0 นะคะ ทุกคนคู่ตัวเด่นเนาะค่ะทุกคนค่ะรอบบ่ายนะคะ ใจให้ 7 และ 6 มา 7 9 6 4 2 เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคน 6 9 9 6 แล้วก็เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยมาตัวกลับเนาะค่ะ 9 6 6 9 เนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้าหลุดหมดนะคะ รอบบ่ายมาทั้ง 4 และ 9 เลยนะคะ ทุกท่าน ช่วงนี้ใจก็ว่าเลขเด่นประจำวันก็เดินพอใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นก็ตามได้ด้วยพี่น้อง ทีนี้นะคะเรามาดูวันที่ 10 นะคะ ทุกคนวันพฤหัสบดีเนาะค่ะ ว่าท่านจะชอบไหมจะตามต่อหรือไม่ก็พิจารณาดูได้นะคะ วันที่ 10 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ รอบเช้า เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 17 16 15 18 12 13 0 ค่ะ 01 07 06 05 00 04 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะทุกคน 7 นะคะพี่น้อง 71 70 75 79 72 74นะคะ6ค่ะทุกคน67 61 60 65 69 64ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะทุกท่าน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ10 76 17 16 01 07 06 7กับ6รอบบ่าย71 70 67 61 60นะคะทุกท่านค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ทีนี้ใจจะพาทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้ไม่ติด ติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนน่าจะติดอยู่นะคะเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 5กับ0นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกท่าน แล้วแต่จะเอาไปใช้นะคะทุกคน มาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น1510ติดคู่ตัวเด่น1001นะคะ0ค่ะ0500ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ0550 7กับ6รอบบ่ายนะคะและ5กับ0เป็น7570ติดคู่ตัวเด่น7557เอาติดคู่ตัวเด่น7007พี่น้องเจเว้าผิดนะคะ6ค่ะ6560ติดคู่ตัวเด่น6006นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นยังไงพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ให้พี่น้องตามได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องว่ามักก็ผ่านได้นะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับคู่ให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดถูกเมื่อนะคะ ถ้าพี่น้องว่ามักคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่10ตุลาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ